5 มีนาป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 56 ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ซื้อและขายเหรียญกระสาบไม่ว่าจะเป็นเหรียญผลิตมากหาง่าย มีการซื้อขายในวงการนักสะสม หรือจะเป็นเหรียญผลิตน้อยหายาก เหรียญที่ระลึก เหรียญเก่าโบราณ เหรียญอื่นๆที่นักสะสมนิยมเล่นหา มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ ช่องทางการติดต่อ ไลน์ p.pa333 ไลน์ pa119922 อย่าลืมเด้อ รับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่านฮะเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ พบกัน คลิปวิดีโอนี้ท่านผู้ชมฮะเป็นคลิปวิดีโอที่2ที่ป.ปลามาขายเหรียญนะเป็นรอบอาจจะเป็นรอบบ่ายหรือว่ารอบค่ำยังไม่มั่นใจว่าเผยแพร่ตอนไหนก็ลองไม่รู้ว่ารอบบ่ายหรือว่ารอบค่ำแต่อย่างไรแล้วก็ดีฮะเป็น EP ที่2สำหรับวันที่5เดือนมีนาคม ปีพ.ศ. 2566 ท่านผู้ชมฮะ คลิปนี้ เรามีเหรียญที่กำลังได้รับความนิยมตามกระแสบวกด้วยจำนวนการผลิตน้อยปะปนอยู่กับ เหรียญชุด10 บาท8อันดับหายากโอเคเนาะ8อันดับหายากที่เราเคยแบ่งปันกันมาเมื่อก่อนฮะ คลิปวิดีโอนี้ป.ปลาได้มาถึง4ชุดท่านผู้ชมฮะนะเราได้มาจัดกันถึง4ชุดเลยสำหรับปีพ.ศ. 2541 42 34 43 53 44 54 แล้วก็40เราได้มากันถึง4ชุดเลยท่านผู้ชมฮะ แล้ว ก็มีปี40ตามหลังมาโอเคเนาะเราไล่กันเลยดีกว่าฮะเนาะเผื่อใครหลายๆคนอยากจะรู้อยากจะดูว่าป.ปลาขายออกในราคาชุดละเท่าไหร่ ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะอ่ะก็ยังคงให้เหมือนเดิมฮะแต่อนาคตป.ปลาไม่มั่นใจแล้วล่ะเพราะว่า ราคาเหรียญน่าจะขยับตัวขึ้นสำหรับ กระแสเหรียญของ10 บาท หมุนเวียน ที่หายากติดอันดับโอเคเนาะอ่ะชุดละ350ฮะ350ที่จริงเป็นสภาพผิวค่อนข้างสวยนะท่านผู้ชม ก็คือสภาพ ขอบของเหรียญเนี่ยจะดีกว่าเมื่อก่อนแต่ว่าป.ปลายังขายราคาเท่าเดิมบางเหรียญนะฮะบางเหรียญ <laughs> บางเหรียญนะฮะ นะโอเคเนาะก็ เราดูแล้วเนี่ย ขอบของเหรียญเนี่ยยังพอมีสวยมากกว่าเดิมโอเคนะฮะเนาะอ่ะ ชุดละ350ฮะเรามีกันอยู่4ชุด เรามีกันอยู่4ชุดใครอยากได้นะเร็วนะฮะมีอยู่4ท่านเท่านั้นเองปอปาแบ่งให้4ท่านนะฮะเนาะ4ท่าน ยังไงแล้วก็ไปคุยกับแอดมินด้วยเพราะปอปากำชับแล้วว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากกว่าจะทำมาครบชุดเนี่ยฉะนั้นก็แบ่งให้ท่านละชุดนะอย่าไป นั่นให้ท่านละชุดไปก่อนนักสะสมเขาจะได้รู้ว่าช่องปอปานั้นแบ่งเหรียญอะไรประมาณนั้นสำหรับเหรียญหายากถ้าเป็นไปได้นะฮะ จบจากด้านบนฮะ8อันดับหายากเราเลื่อนลงมาดูด้านล่างนะท่านผู้ชมฮะเรามีกันอยู่ราวสัก45เหรียญ ตรงหน้าจอท่านผู้ชมฮะมีกันอยู่45เหรียญสำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2540 โอเคไหมฮะเหรียญละ20 บาทเหรียญละ20 บาทใครอยากได้ฮะเรามีกันเพียง45เหรียญ ท่านผู้ชมฮะก็เริ่มหายากกันแล้วล่ะนะเพราะต่างคนต่างเก็บไม่ได้หายไปไหนท่านผู้ชมอ่ะ <laughs> ต่างคนต่างเก็บเพราะว่ากระแสการทำเหรียญแห่งเมืองไทยนั้นค่อนข้างจะเผยแพร่กันค่อนข้างมากฉะนั้นก็คนเราก็จะมีราคาวันหน้าไหมฉันไม่รู้ฉันเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ก็ลองไปดูจำนวนการผลิตนะอะไรที่ผลิตมาเยอะเห็นกันมากๆเนี่ยก็พยายาม <laughs> ซื้อมาเก็บแต่น้อยฮะแบ่งปันกันไปก่อนเนาะเพราะไม่รู้ราคาเหรียญในอีก10 ปีจะขยับตัวไปถึงขนาดไหนปอปาก็ไม่มั่นใจเนาะอ่ะมีหลายคนหลายท่านถามปอปามาอยู่ว่าเหรียญนั้นนี้จะมีราคาขึ้นไหมอนาคตเดี๋ยวปอปาก็จะ พยายามนำข้อมูลมาบอกกล่าวเล่าขานกันเนาะติดนี่ไว้ก่อนแล้วกันคนที่ถามมาโอเคนะฮะจบตรงปี 40 เหรียญละ20 บาท ท่านผู้ชมฮะอ่ะเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นฮะเหรียญ รัชกาลที่ 8 ที่ปอปาเคยทำคลิปไปว่ามีทั้งพระเศียรเล็กแล้วก็พระเศียรใหญ่นะ นี่คือเหรียญชนิดราคา5สตางค์ท่านผู้ชมฮะ5สตางค์นะเดี๋ยวปอปาพลิกให้ดูเนี่ย5สตางค์ท่านผู้ชมฮะเป็นรูปแบบพระเศียรเล็ก นะอันนี้ก็ หาง่ายกว่าเหรียญพระเศียรโตท่านผู้ชมฮะ เอาง่ายๆเลยตอนท่านเป็นหนุ่มกับตอนท่านเป็นเด็ก โอเคไหมฮะพูดกันแบบอย่างนี้เลยภาษาบ้านๆเนาะเนี่ยเอาท่านผู้ชมฮะ ก็บางคนบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นแบบทั้งพระเศียรเล็กพระเศียรโตผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะนะแต่ด้วย เป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากเราขายเป็นชุดนะเรามีแบบชนิดราคา5สตางค์พระเศียรเล็กพระเศียรโตแล้วก็มี50สตางค์พระเศียรเล็กแล้วก็พระเศียรโต ท่านผู้ชมฮะ2,700,000 เหรียญ ตรงนี้รู้สึกจะเป็นประมาณว่าประมาณสัก8ล้านกว่าๆเลยประมาณเนี้ยท่านผู้ชมฮะแต่ด้วยความนิยมใครอยากได้ฮะชุดนี้ ปอปาน่าจะขายอยู่กันที่ชุดหนึ่งประมาณน่าจะประมาณ 400-500 นะประมาณเอางี้ดีกว่ารายละเอียดของราคาอยู่กับน้องแอดมินท่านผู้ชมฮะนะสำหรับคู่รูปแบบพระเศียรเล็กพระเศียรโตชนิดราคา5สตางค์รัชกาลที่8แล้วก็มา50สตางค์ท่านผู้ชมฮะ นะ โอเคเนาะเรามีกันให้2ชุดฮะ นะปอปาว่าไม่น่าจะเกิน400 500หรือยังไงก็ไปคุยกับน้องแอดมินเรามีกันอยู่2ชนิดราคานะฮะท่านผู้ชมฮะพระเศียรเล็ก พระเศียรโตเห็นไหมฮะท่านผู้ชมโอเคไหมเนี่ยนานๆจะได้เข้ามานะฮะเดี๋ยวปอปาจะทำคลิปประกาศรับซื้ออีกสำหรับรูปแบบอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ก็ราคาไม่สูงนะแต่ถ้าอย่างนี้โอเคฮะราคาก็จะสูงไปนิดนึงนะโอเคไหมฮะใครที่มีก็ลองติดตามช่องของปอปาดูนะฮะอ่ะจบจากพระเศียรเล็กพระเศียรโตเป็นคู่ เรามาดูฮะตรงนี้ก็เอาเผื่อใครอยากได้นะฮะอันนี้25สตางค์เนี่ยเขาเนื้อเดียวกันแหละท่านผู้ชมฮะแต่ว่าอันนี้ผ่านการใช้งานนะ25สตางค์ รูปแบบพระเศียรเล็กที่หาพบเจอได้ง่ายกว่ารูปแบบพระเศียรโต นะฉะนั้นก็อ่ะใครอยากได้ฮะเหรียญละ100บาทเหรียญละ100บาท สมัยหน้าหาไม่เจอแล้วนะใครที่ยังไม่มีใครที่มีก็แล้วไปเนาะอ่ะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะ สภาพนี่เดิมๆเลยฮะ สภาพเดิมๆเลยสำหรับเหรียญ25สตางค์ปีพ.ศ. 2530เนี่ยปอปา ได้มาปอปาก็แบ่งปันออกไปหมดเลยปอปาไม่ค่อยได้เก็บไว้ทำคลิปท่านผู้ชมฮะนะอ่ะสภาพน้ำทองยังจับกันอยู่ถึงว่าไม่ขั้นเทพคำว่าขั้นเทพของปอปาแปลความหมายก็น่าจะประมาณว่าสวยสุดท่านผู้ชมนะฮะเขาก็ไม่ได้สวยสุดซะทีเดียวเลยก็ไม่ใช่ขั้นเทพอะไรประมาณนั้นแต่ก็โอ้โหท่านผู้ชมดูนะฮะเนี่ยอ่ะเหรียญนี้80บาท80บาทใครอยากได้มาเอาไปเลยที่จริงท่านผู้ชมฮะถ้าขายตามช่องทางต่างๆเนี่ยสูงสุดในเหรียญละ150เหรียญละ200นะเอาสัก150ไปเนาะทั่วไปแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเราเป็นช่องที่รับซื้อเข้าขายออกฉะนั้นก็จะขายแพงอย่างนั้นก็ลำบากหน่อยอ่ะ เหรียญละ80บาท25สตางค์ปีพ.ศ. 2530จบจากปีพ.ศ. 2530สภาพผิวเดิมๆสวยๆท่านผู้ชมฮะเรามาดู50สตางค์เหรียญนี้ฮะ นี่ก็ถือว่าเดิมๆเหมือนกันทีแรกปอปาว่าจะเก็บไว้ ทำคลิปเป็นตัวอย่างแต่ไม่แล้วล่ะปอปาให้ไปเลยเนาะเดี๋ยวปอปาประกาศรับซื้อแบบใช้ความสามารถดึงภาพบ้างอะไรบ้างนี่ก็สวยเดิมๆท่านผู้ชมฮะก็มีดำติดนิดนึงอ่ะไม่เป็นไรฮะเหรียญนี้เห็นไหมโอ้โหท่านผู้ชมฮะนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะอ่ะ เนาะใช้ได้เลย50สตางค์ปีพ.ศ. 2534สภาพผิวสวยถึงแม้ว่าจะไม่ถึงขั้นเทพก็ตามโอเคนะฮะเหรียญนี้100บาท100บาทผลิตออกมา4ล้านกว่าเหรียญแล้วท่านผู้ชมฮะตำแหน่งของเขาเนี่ยติดอันดับที่2ของเหรียญ50สตางค์หายากนะท่านผู้ชมนะเหรียญนี้ไม่ใช่ขั้นเทพนะฮะแต่ว่าสวย100บาทมีดำติดเล็กน้อยโอเคเนาะ100บาทจำกันราคากันได้ไหมเอ่ยได้เนาะปอปาว่าได้ FC ช่องปอปาเก่งอยู่แล้วแหละ ฟังครั้งเดียวฮะ ลืมกันไปหมดเลย <laughs> โอเคนะฮะจบจาก25 สตางค์ท่านผู้ชมฮะสวยมากเนื้อในผิวสวยสวยก็บอกว่าสวยฮะนะปอปาให้ดูเหรียญปอปาให้ดูภาพรวมถ้าเห็นของจริงนะฮะ ภาพปอปาจะไม่คมชัดนะท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2529เนี่ยท่านผู้ชมฮะเนื้อในสวยทั้งด้านนอกด้านในด้านหน้าด้านหลังเลยขอบก็สวยนะถึงแม้ว่าเอาง่ายว่าปอปาการันตีขอบว่าขอบก็สวย สรุปภาพรวมฮะเหรียญนี้ไม่ใช่ขั้นเทพแต่สวยมากท่านผู้ชมฮะ หนึ่ง อันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะสวยท่านผู้ชมดูนะฮะรายละเอียดละเอียดจริงๆผิวเหรียญฮะร่องรอยนี่แทบจะมีน้อยมากเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะเอาไปเลยฮะ300เอาไปเลย300นะ เห็นพบเจอกันเยอะท่านผู้ชมไม่ใช่ไม่มีนะฮะแต่ว่าจะหาสวยๆผิวในเนี่ยนะ ผิวในของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะหายากนะที่เราเห็นซื้อขายกันในช่องของปาปาที่ผ่านมาผ่านไปเนี่ยอันนี้ถือว่าสวยท่านผู้ชมฮะผิวเดิมนะฮะไม่ได้ผ่านการขัดการล้างแต่ปาปาให้ดูเนื้อของเหรียญนะฮะ ดูเนื้อของเหรียญนะตัวเลข29ตัวหนังสือเนี่ยเขาจะไม่มีรอยบากรอยอะไรมากเลยท่านผู้ชมฮะสวยมากไม่น่าเสียดายในราคา300 บาทจากนั้นท่านผู้ชมฮะนี่ก็ไม่น่าเสียดายฮะ เหรียญละ600 บาท เหรียญละ600 บาทเดี๋ยวปาปายกขึ้นให้ดูนิดนึงเนาะนี่คือเหรียญ5 บาทหมุนเวียนปีพ.ศ. 2546ท่านผู้ชมฮะไม่ใช่ให้ดูปี46อย่างเดียว ปาปาให้ดู เนื้อเหรียญท่านผู้ชมฮะรายละเอียดในเนื้อของเหรียญเลยให้ดูเนื้อเหรียญ ภายในก่อนแล้วค่อยมาดูรูปลักษณ์ท่านผู้ชมฮะนะรูปลักษณ์ไม่ว่าจะเป็น รูปวัดรูปตัวหนังสือรูปตัวเลขก็ตามท่านผู้ชมฮะ ให้ดูเนื้อในก่อนว่ามีร่องรอยขนแมวมากไหมนะ แล้วค่อยมาดูตัวหนังสือแล้วก็ไปดูขอบแต่เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะน้องๆขั้นเทพ เท่าที่ปาปา ทำ <coughs> รายการมาก็เห็นเหรียญนี้ก็สวยอยู่เอาไม่เชื่อดูอ่ะ ดูใบหน้าของรัชกาลที่9ซะก่อนปาปาขออนุญาตใช้ภาษาบ้านๆดูฮะ ดูคมไหมดูตัวหนังสือคมไหม แล้วดูเนื้อในเดี๋ยวนะท่านผู้ชมคำว่าเนื้อในของปาปาถ้าปาปาใช้ EP อื่นเนื้อในปาปาให้ดูเนื้อโล่งๆนี่นะฮะเนี่ยนะอย่างเนี้ยเนื้อในรอบดูเนื้อในไว้ก่อนว่าเนื้อในนั้น เขามีร่องรอยขนแมวเยอะไหมอ่ะดูตรงนั้นด้วยนะ โอเคไหมท่านจะดูเนื้อในก่อนหรือท่านจะดูรูปลักษณ์การปั๊มของตัวหนังสือ หรือว่ารูปพระฉายาลักษณ์ก็แล้วแต่ฮะดูเสร็จแล้วไปดูเนื้อในนะโอเคไหมฮะสวยท่านผู้ชมฮะละเอียดเนื้อในละเอียดเลยลายร่องรอยของแมวขนแมวฮะมีก็มีไม่เยอะอ่ะเหรียญนี้โฆษณานานแล้วท่านผู้ชมฮะ ขายไม่ได้เหรียญนี้ไปก็น่าเสียใจฮะ600 บาทเมื่อก่อนปาปาขาย600ยังไม่สวยเท่านี้เลยแต่ปาปายังไม่อยากดั้มราคาอ่ะโอเคเนาะ ใครได้เหรียญนี้ไปก็ถือว่าโชคดีมากๆท่านผู้ชมฮะอ่ะ มีกันอยู่เหรียญเดียวฮะ มีกันอยู่เหรียญเดียวเหรียญนี้เขาผ่านการใช้งานฮะแต่ว่าเขาก็ยังสวยอยู่นะสวยอยู่ดูได้อยู่เนาะอ่ะสภาพน่าจะผ่านการล้างมาก็ 180 บาทนะไม่ต้องถึง200หรอกนะสภาพนี้ป.ปลาก็ซื้อต่ำกว่า180อยู่แล้วแหละนะโอเคฮะเหรียญแบบเนี้ยถ้าปี62เนี่ยพบเจอกันป.ปลามาทำรายการเนี่ยป.ปลาว่าเจอมากกว่าใครเพื่อนในปี62ช้าง3เสียน เหรียญ1สลึงโอเคนะฮะเอาไป180 บาทเดี๋ยวมาใหม่ถ้าสภาพสวยๆเดิมๆค่อยว่ากันใหม่โอเคไหมฮะบางครั้งก็เป็นความสามารถของช่องนะฮะทั้งผู้ซื้อผู้ขายก็ใช้จิตวิญญาณชมเอาด้วยเนาะเจ้าของช่องต้องมาใช้ความสามารถการขายออกอาจจะได้ราคาครึ่งนึงเกินครึ่งเรื่องของเขาไปนั่นคือความสามารถของเขาเพื่อความอยู่รอดของการทำธุรกิจท่านผู้ชมฮะ อ่ะ180 บาทหลังจากนั้นฮะ650เรามีกันอยู่เหรียญเดียว เหรียญร5ตราแผ่นดินอ่ะมาถึงพระเอกรายการสุดท้ายแล้วพระเอกไม่ตายตอนจบท่านผู้ชมฮะอ่ะไม่มีรอสออ่ะใครอยากได้ฮะ650ที่จริงเหรียญเนี้ยน่าจะถึง700ด้วยท่านผู้ชมฮะแต่ว่าเหรียญน่าจะถูกโดนล้างๆมานิดๆเนาะอ่ะ650แล้วกันถ้าสวยกว่านี้ขั้นเทพกว่านี้เดิมๆกว่านี้ก็ค่อยว่ากันใหม่ค่อย700 800ก็ตามสภาพผิวไปโอเคเนาะนี่คือเหรียญร5ตราแผ่นดินแบบไม่มีรอสออ่ะอันนี้เหรียญร6 1สลึงช้าง3เสียนปี62แล้วก็มา46เหรียญ5บาท อันดับที่2หายากแล้วก็มาอันดับที่1อ่ะ29ช่อฝาสั้น จบแล้วฮะรายการเหรียญที่ช่องป.ปลานำมาแบ่งกันใน EP ที่56เป็น EP ที่2ของวันที่5เดือนมีนาคมปีพ.ศ. 2566เดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายก่อนอวสานก็หนีไม่พ้นกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ฝากขอบคุณสำหรับบรรดาชาวนักสะสมที่ส่งเหรียญขายช่องของป.ปลา ฝากขอบคุณบรรดาชาวนักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของป.ปลาสวัสดีชาวคอมเมนต์แบบสุภาพคอมเมนต์ไม่สุภาพฮะท่านผู้ชมฮะป.ปลาก็ไม่ตอบนะบางครั้งอะไรที่ไม่มีประโยชน์สำหรับเราหรือเสียความรู้สึกต่อกันป.ปลาไม่ว่าอะไรฮะคอมเมนต์ไปเหอะนะถ้าเกินพิกัดไปเดี๋ยวป.ปลาก็บล็อกเองนั่นแหละนะบางครั้งคนเราก็อ่ะก็คือไม่มีใครหรอกท่านผู้ชมแต่ป.ปลาอยากจะถ้าเกิดใครต้องคอมเมนต์มาก็อยากให้สุภาพต่อกันนะไม่ต้องกระทบกระแทกกระทั่งกระเทือนกันฮะไม่มีประโยชน์อะไรเนาะป.ปลาเป็นช่องเล็กๆซื้อมาขายไปนะ ก่อนที่ป.ปลาจะขายของได้กำไรมาเนี่ย ป.ปลาก็ต้องใช้ความสามารถนะโอเคเนาะฉะนั้นแน่นอนฮะการค้าขายไม่ว่าอะไรฮะไม่มีใครตั้งหน้าตั้งตาขายขาดทุนฮะ ต้องขายได้กำไรนะจะมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับกระแสของความนิยมโอเคไหมฮะฝากขอบคุณบรรดาชาวนักสะสมทุกคนทุกท่าน EP นี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ